สวัสดีครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็อยู่กันในซีรีส์เส้นทางสู่ค่าหัว สามสิบ ล้านนะ อี พี ที่ ยี่สิบสาม เนาะก็ไม่ได้ พี วี พี มานานมากๆเลยนะสงสัยนิ้วแข็งไปหมดแล้วนะ <laughs> ก็ในวันนี้นะฮะพี่ก็จะมาใช้ผล T-Rex นะผู้ชม ใช้ผล T-Rex นะในการล่าค่าหัวครั้งนี้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะได้สักคิวหนึ่งหรือเปล่า ก็สำหรับผลนี้นะพี่ mastery หกร้อยนะ mastery หกร้อยนะครับผมไปฟาร์ม mastery มาค่อนข้างนานเลยนะฮะเหมือนจะฟาร์มง่ายแต่ฟาร์มไม่ง่ายเลยนะโอเคก็ก่อนที่ไปทำการรับชมคลิปนะครับเราก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ
เบื่อไหมที่ฟาร์มเท่าไหร่ก็ไม่เทพสักที นี่เลยร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox แบบครบวงจร มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star Anime Adventure Diving Emperor และ map อื่นๆ มีบริการเติม Robux กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ และยังมี ไอ ดี ไก่ตัน ไอ ดี เทพอีกหลาย map วางจำหน่ายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโค้ดแต่งตัวสุด rare gift card Robux บวกของแถมแต่งตัวรายเดือน หากติดปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้บริการต่างๆ สามารถทักสอบถามไปที่แฟนเพจได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Lawabux มีบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server นอกจากนี้ยังมีบริการเติม game pass ราคาถูกมากมายหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star King Legacy Anime Fighter และ map อื่นๆ และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปเริ่มทำการล่าค่าหัวกันเลยดีกว่าเนาะเกรดยังไม่เต็มด้วยอ่ะ อ่ะเหมือนจะมีคนมาแล้วผู้ชม เหมือนจะมีคนมานะครับ หนึ่งคน เอาเปล่า เอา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  โอ้ยโดนอะไรอ่ะ จึ๊บ ปึ๊บ แปลงร่างได้แล้วแปลงร่างก่อน แปลงร่างก่อนฮะ ไปไหนล่ะ เล่นกันก่อนเล่นด้วยกันก่อน เล่นด้วยกันก่อนโอ้โดนเวียงโดนเวียงโดนเวียงฮะโอ้โดนคอโบโดนคอโบ โดนคอโบ กัด กัดขวนขวนสแปมสแปมสแปม สแปม โอ้ยเขาแปลงร่างอะแปลงด้วยดิ แปลงด้วยแปลงด้วย ไปไหนละ ไปนู่นแล้วครับ จูจู ไปแล้วไปแล้วไปซะไกลเลย สี่จุดหก เอ็ม ท่านผู้ชม สี่จุดหก ครับ ไปนู่นแล้วหมด พี วี พี แล้วแล้วก็ ลงใต้คาเฟ่ฮะ ไปแบบ ไม่เหลียวหลังเลยท่านผู้ชม <laughs> จะตามดีไหมเนี่ย เกิน เหมือนจะไม่เล่นนะ ขนาดนี้ละขี้เกียจตามแล้วท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟฮะ ย้ายเซิร์ฟ อ่ะ ตอนนี้พี่ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับ ย้ายเซิร์ฟมาแล้ว โอ้ โดนใครไม่รู้ คนนี้เอาเปล่า ผลพิษ คนนี้ผลพิษ ผลพิษ เหมือนเขาจะไม่ได้เปิด พี วี พี นะ นี่นี่นี่ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว อือหือ โดนเลย โอ้โห โดนเลย โดน แปลงเผาแล้ว แปลงเผาแล้ว โอ้ย โดนจับ แปลงเผาแล้ว ไปแล้ว แปลงร่างด้วยดิ อุ้ย โดน combo combo ชุดใหญ่ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ได้เป็นหนึ่งคิวฮะ ผลพ้าครับ กัด กัดไม่โดนฮะ โดน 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 อืม โดนงับแล้ว พระก็งับ อืม เปี้ยง จะตุยแล้ว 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 เรียบร้อย อ้าว โลเลเวลเหรอ <laughs> ไม่ดูเลเวลเลยอ่ะ โอ้ย คนเมื่อกี้ สิบ เอ็ม เหรอท่านผู้ชม คนที่เราแบบได้คิวแรกเข้าไปอ่ะ นู่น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 ตรงนู้นมีคนนึงฮะ ไม่มีใครแล้วอ่ะ ได้ไปคิวเดียวอ่ะ <laughs> ไปไหน จะไปไหน มาฟันเขาแล้วก็วิ่งหนีเหรอ ไม่รอดหรอก <laughs> ไปแล้ว ไปไหน <laughs> จะไปไหน <laughs> ไล่กัดเด็กแล้ว ไม่มีปลอกคอด้วยนะครับ กัดหมดนะฮะ คิดว่าเซิร์ฟนี้ไม่น่าจะมีใครแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟไปดีกว่า อ่ะ ตอนนี้ก็ย้ายเซิร์ฟไปแล้วนะครับ เหมือนจะมีคนเล่นกันอยู่นะครับ อุ๊ย เปิดเผ่าแล้ว <laughs> เปิดเผ่ากันได้แล้วด้วย เหมือนเขาจะดวลกันอยู่นะท่านผู้ชม เราไปเก็บไอ้นี่เกตก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวรอให้เขาดวลกันให้เสร็จก่อน อ่ะท่านผู้ชม เหมือนเขาจะดวลกันเสร็จแล้วนะ ไป โอ้โห กระโดดมังกร มังกร ดูเชิงก่อน โอ้ย เปิดเผาด้วย อันตราย อันตรายแบบนี้ โดนไปครึ่งหลอดเลยท่านผู้ชม ถอยก่อน ถอยก่อน ถอย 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 ถอยก่อน เดี๋ยวแปลงร่างก่อนค่อยไปสู้ฮะ <laughs> ไม่แปลงร่างนี่ สู้ไม่เป็นครับ โอ้โห มาถึงเปิดเผ่าใส่เลยครับ มังกร มา มังกรมา กัด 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 กัดเหรอ โอ้โห โดนตัดครับผม จะตุยแล้ว โอ้โห ยังแม่น คือเขาใกล้ขิดแล้วเนาะ เขาเปิดเผาได้ก่อนเราด้วย และเกรดนี่ก็เก็บช้าช้า <laughs> สามจุดเก้าครับผม สามจุดเก้า โอ้ ค่าหัว สี่ เอ็ม ฮะ มา ผลทรายเหรอ โอ้โห อย่างแรง อย่างแรงฮะ อ้าวได้คิวเฉยเลย <laughs> ได้คิวเฉยเลย ผลทรายคนนี้ผลทราย โอ้มังกรมังกร โดน อืมวืด <laughs> วืด เขาชาร์จ skill ไว้นี่ไว้ skill God ไว้ เหมือนเขาจะรอ skill C cooldown อยู่ ไปไหนละมังกรไปไหนละนี่มังกรมาแล้วมังกรมาแล้ว โอ้โหโดนจับอย่างนาน เปิดเผา เปิดเผา เปิดลากทีเล็ก มา อือหือ มาปุ๊บก็โดนกีตาร์เลยครับ ปึ้ม มา ดูด กัด อุ้ย ไปแล้ว หนีแล้ว ไม่หนีเหรอ ไปแล้ว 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 โอ้โห เกิน ไปไกลเกิน หมดไอ้นี่ด้วย <laughs> เกิน อ๋อ มาเก็บกล่อง มาเก็บกล่อง เขาไม่ได้หนี เขามาเก็บกล่องนะท่านผู้ชม เขาพามาลุ้นกล่องนะเมื่อกี้ เขาไม่ได้หนีนะ <laughs> เขาไม่ได้หนี เขาพามาลุ้นกล่อง อื ใช้ skill อะไรกันขนาดนี้ เพื่อ เพื่อ ได้อะไรอ่ะ ได้ Dark Fruit ฮะ ทิ้งไว้เนี่ยแหละ อ่ะ กลับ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  อ้าว เก็บกล่องแล้วออกเซิร์ฟเลยท่านผู้ชมคนเมื่อกี้ <laughs> พาไปเก็บกล่องปุ๊บแล้วออกเซิร์ฟไปเลยอ่ะ มันได้สู้ต่อเลยอ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟนะครับ อ่ะ พี่ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับ คือผลทีเล็กเนี่ย ถ้าแบบไม่ได้แปลงร่างนี่คือพี่เล่นไม่เป็นเลยนะท่านผู้ชม มันต้องแปลงร่างอ่ะ มันถึงจะสแปมได้อ่ะ โอเค ก็ไปลุยกันฮะ อุ้ยผลเพลง ผลเพลงฮะ อุ้ยผลเพลงจะชนะแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็เปิดเผาแน่ท่านผู้ชม เปิดเผาแล้วเราก็สู้ไม่ไหวอ่ะ <laughs> โอ้ผลทีเล็กฮะ อ่ะเดี๋ยวเขาสู้ไปก่อน แล้วก็เก็บร่างก่อนแล้วกัน อ้าวไปไหนกันหมดละ เอ้า มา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  มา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  ยังไม่ทันแบบได้เก็บร่างแบบเต็มๆเลยอ่ะ มาเล่นเราแล้วอ่ะ ไม่โดนฮะ อือหือ อุ้ยแรงว่ะ แรงเวอร์ แปลงร่างได้แล้วแปลงร่างได้แล้ว เอ้า เฮ้ย skill เขาแรงมากนะท่านผู้ชม คือถ้าเราไม่แปลงร่างเนี่ย พี่เล่นไม่เป็นนะ บอกเลยเล่นไม่เป็นฮะ กำลังจะแปลงร่างเลยเมื่อกี้ ไปนู่นละ อ่ะ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เปี้ยง วืด โดน แปลงร่างแปลงร่างได้เวลาแปลงร่างแล้ว มาเนี่ย เขาบินเก็บเขาบินเก็บเกตเหรอ เฮ้ย มีคนแหลม กระโดดขึ้นไม่ไกลด้วยดิคนทีเล็ก คือผลนู้นอ่ะเขาใกล้ตายแล้วนะโดนพี่ไปใกล้ตายละแล้วเขาหนีไปไกลมากเลย อุ้ยค่าหัว ยี่สิบห้า เอ็ม มาครับ แตกไปแล้ว ผลเพลงเมื่อกี้ ไปลองกับ ยี่สิบห้า เอ็ม กันท่านผู้ชม โอ้ยผลประตูด้วย เอ้า คิดว่าหนีไปแล้ว ผลเพลงนี่แบบ คือเขาแหลมดีมากเลยนะ แล้ว skill เขาแรงอ่ะ เดี๋ยวเรารอนะครับผมรอแหลมรอแหลม โอ้ยี่สิบห้า เอ็ม กับ สิบสอง เอ็ม มาครับทหารเรือ อืม ไปไหนละโอ้โหอย่างแม่น โอ้ยล่างหายเลยท่านผู้ชมจบแล้ว จบแล้วจะเปิดเผาได้ละจะเปิดเผาได้ละ เปิดเผาได้แล้วครับเปิดเผาก่อนเอาเลือดหน่อย อือหือ ดึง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  <laughs> ยอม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 ให้คิวเดียวพอครับผม ยี่สิบห้า เอ็ม ฮะตีไม่ค่อยโดนฮะถ้าแบบแล้วลากมันหมดไวด้วยอ่ะ ย้ายเซิร์ฟดีกว่า โอเคครับผมย้ายเซิร์ฟหนีมาแล้วคือฝีมือเขาแบบเก่งเกินไปฮะ อ่ะเซิร์ฟนี้เหมือนจะมีคนหนึ่งฮะท่านผู้ชม เอาเป้า เมื่อกี้แบบเหมือนจะยืนรอข้างนอกนะ แล้วก็วิ่งเข้าไปแล้วครับ มาเซิร์ฟนี้เซิร์ฟสุดท้ายท่านผู้ชม อ้าว นี่นี่มีทหารเรือนะครับผมค่าหัว สามจุดหนึ่ง ฮะหนึ่งคนฮะ มาออกมาแล้วครับผม ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว อือหือ skill อย่างไกล เปิด อือหือไม่โดนฮะ ตุ่ม ขวนไม่โดนฮะ นี่แน่ นี่แน่ ดูด เปี้ยงแฝงเผาได้แล้วแฝงเผาก่อน เปี้ยง เปี้ยงโดนอยู่ เปี้ยงวืดฮะ วืดฮะ ไป แปลงร่าง ผลพระผลพระจะแย่งนะผู้ชม ผลพระจะแย่งผลพระจะแย่ง เอาคนนี้คนนี้คนนี้ ไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ผลพระจะแย่ง โอเคได้ครับ จะแย่งเหรอ จะแย่งเหรอ วืด ควร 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 อ่า กีตาร์มารัวๆเลย เฮ้ย ตีไม่เข้าเลยฮะ จะไปไหน ควร กระโดดกลับ งับใครก็ไม่รู้ <laughs> คนพระหนีไปได้แล้วครับ แตกไปหนึ่งฮะ ไม่รู้ใคร อือหือ จะแตกแล้ว โดนกี่คนก็ไม่รู้เมื่อกี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อือหือ ล่างหายละ เรียบร้อย <laughs> เสียเลย เหมือนจะแบบเป็นเป้าสายตามากเลยท่านผู้ชม มา ลุยต่อฮะ ลุยต่อ ลุยต่อ อือหือ โอ้โหผลพา skill แม่นมากนะผู้ชม ไม่รู้ว่าโดนกี่คน โดนกี่คนวะนั่นน่ะ ทั้งแสงทั้ง <laughs> เหมือนจะโดนลุม โอ้ถึงว่า ไม่เหมือนนะคือโดนลุมเลยฮะ คือทหารเรือมันเยอะไง อารมณ์ไม่ใช่เหมือนโดนลุม คือโดนลุมเลยฮะ <laughs> เป็นเป้าใหญ่เป้าใหญ่อะเข้าหัวเยอะสุดในฝั่งโจรสลัดละ โดนลุมก็ไม่แปลกฮะ ออกไปก็โดนลุมเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม คือเราไม่ได้โหดขนาดเก็บสามเก็บสี่อะไรเงี้ย โอเค ก็ขอจบคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจบด้วย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จากทางช่องเราด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย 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 ก็ตอนนี้นะครับผมพี่ได้ทำเสื้อรุ่นใหม่มาขายแล้วนะครับผมก็จะเป็นเสื้อแบบนี้เนาะก็มีหลายสีให้เลือกเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีแดงนะครับผมสีฟ้า สีขาว สีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วงก็มีหลายสีให้เลือกเลยนะชอบสีไหนก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับผมส่วนวิธีการซื้อนะฮะก็ไปที่คลิปไหนของพี่ก็ได้เนาะที่ใต้คลิปพี่นะก็จะมีอยู่นะครับผมลิงก์ที่เขียนว่าซื้อเสื้อพี่ด้วยนะครับผมก็ไปที่ลิงก์นี้เลยนี่นะผมก็มีหลายสีให้เลือกเลยนะครับผมส่วนกางเกงนะผมก็ใช้เป็นกางเกงตัวนี้เนาะกางเกงตัวเดียวนะครับผมสามารถใช้ได้กับเสื้อหลายสีเลยนอกจากเสื้อเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับผมก็ยังมีเสื้อลายเก่าๆนะครับผมที่พี่ทำไว้นะก็สามารถมาอุดหนุนได้นะครับผมโดยการแบบคลิกไปที่เสื้ออะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็กดซื้อนะราคาเพียงแปด Robux เท่านั้นไปอุดหนุนก็ได้นะผมก็ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนด้วยเนาะ